พี่ไปแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะบอกเขาดีไหมครับว่าเนี่ยว่านี่คือลูกชายเจ้าของห้าง
สวัสดีครับ อ่ะประจับประจับประจับจับ
พี่อะคะ
ประจับ ประจับ ประจับ
ดีว่าเดี๋ยวคุณป๊อกกับคุณมากกี้นะครับ จะต้อง
เย่
โอ้โห
เย่ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พูดเป็นรายการทีวีเลยอะเราอยู่ใน
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
ป๊อกกี้ The Challenge
ใช่แล้ววันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าผมและสีภรรยาของผมเนี่ยจะมาแข่งช้อปปิ้งกัน
โอ้โห คือปกติอะเวลาเราช้อปปิ้งใช่ป่ะ เราก็จะชอบแบบว่าสะสม reward แบบใช้เบอร์เดียวเว้ยและไม่ใช่เบอร์ของเราด้วยเป็นเบอร์ของใคร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เป็นเบอร์ของพ่อผมเอง
ถูก
เฮ้
ซึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมี reward เป็นของตัวเองคือเราอะ
เราจะแยกเบอร์เอาง่ายๆ
ถูกต้องแยกเบอร์สะสม เพราะว่าเราจะได้2สิทธิ์ไงคุณ ถ้าแต่ก่อนอะเราใช้แค่เบอร์เดียวเราก็ได้สิทธิ์เดียว ตอนนี้เราแยกกันไปเลยสิทธิ์ใครสิทธิ์มัน
แยกกันไปเลย กล้าสู้ผมจริงไหมจ๊ะ
โอ้โห สบายมาก
ถ้ากล้าสู้แล้วกติกามา
Mission One Super Mom ช็อปสะสมสินค้าแม่และเด็กให้ครบ 5,000 บาทภายในเวลา 3 นาที จะได้รับ reward ไปเลย
สบายมาก
ผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าซื้อครบ 5,000 เนี่ยง่ายมาก
โอ้โห
คุณกล้าสู้ผมไหม
ศึกแห่งการช็อปย่างหุ้ยช้อปปิ้งครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะล่ะครับ พร้อมแล้วเริ่ม โจทย์วันนี้มาจาก The One Mission ในแอป The One นั่นเองครับ
นี่มันเด็กโตนี่มันเด็กโต อันนี้ชุดของแม่เหรอครับ แม่คงได้ไหมครับแบบ
ชุดว่ายน้ำของคุณแม่หรือเปล่าครับไม่ใช่ละครับของลูกนะฮะเนี่ย
มีทริคอะไรไหมฮะเนี่ย
7-8 ขวบค่ะ ว่ายน้ำตอนนี้นะจ๊ะลูก
7-8 ขวบเลยครับ
ชอบว่ายน้ำมาก
ที่รักนี่มัน 7-8 ขวบนะเธอทำอะไรตรงนี้
โปรโมชั่นก็อัดแน่นจริงๆล่ะครับ
เออ ใช่วิ่งตรงไหน เฮ้ยวิ่งรอกล้องด้วยฮะ แคชเชียร์ เออ
เอาคุณพ่อปาดหน้าจ่ายก่อนได้ยังไงล่ะครับ
ต่อคิวก่อนนะ
คุณมาถึงตรงนี้ก่อนนะ
คุณเลยไปแล้วเนี่ยไหนตรงนั้นที่ห่อของขวัญใส่ตรงไหน
you มาก๊อปปี้ I ได้ยังไง
ไอไม่ได้เอาให้ลูกนะ
you ไม่ได้เอาให้ลูกเหรอ
ไอซื้อให้ยูเมียผมไซส์เล็ก
ไซส์เล็กแต่ก็เป๊กป๊อกนะครับ
นี่ครับแต่วัน
มี notification แจ้งเตือนขึ้นมาแล้วโอ้โห
5,300 ปกติเนี่ยถ้าใครซื้อของไม่ถึง 5,000 กับแผนกนี้เนี่ยนะสามารถเก็บสะสมได้ภายใน 1 เดือนแต่ผมเนี่ยโหมาครั้งเดียวใน 5,300 ไปเลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมขอเอาออกมากางให้เมียผมดูนิดนึงไหมเผื่อว่าไซส์เขาไม่แน่ใจว่าเขาใส่ได้หรือเปล่า
ของเด็กโตแล้วซื้อเอามาให้ฉัน
ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่ไงดิสนีย์ไงอยู่ชอบดิสนีย์ไงที่รักเราจบ mission ที่ 1 ไปแล้วคุณพร้อมไหมครับกับ mission ที่ 2ถ้าคุณพร้อมกับ
พร้อม
mission ที่ 2 เราไปเลย mission ที่ 2
โอ้ยอย่าเช้า
ขอโทษด้วยนะครับที่ผมเหยียบเท้าคุณ
แล้วน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเลยอ้าว
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ท็อปเรียบร้อย
ท็อปส์ มา
กติกามา
Mission ที่ 2 ซื้อของใน Tops Market Fresh and Clean ซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายต่างๆไปครบ 5 ชิ้นภายในเวลา 3 นาที ใครเสร็จก่อนรับไปเลยคะแนน reward
เรามีอุปกรณ์ช่วยช็อปให้
ที่คีบเนี่ยนะ
เราต้องใช้อันนี้คีบ
และเจสีจะทำคะแนนตีเสมอได้หรือไม่ หรือว่าเฮียป๊อกจะทำคะแนนทิ้งห่างออกไป
ไม่ต้องวิ่งเร็วนะครับพี่
ใครไปกับผมใครไปกับผม
ผมครับผมครับ 3 2 1ไปครับ
ดูนะครับว่าคุณเขาจะช้อปปิ้งกันยังไงโอ้ยช็อปดีๆกันก็ไม่ได้ ไอ้พวกทีมงานใจไม้ไส้ระกำ
เฮ้ยทำไมมันง่ายอ่ะเฮ้ยทำไมมันง่ายอ่ะซอ
ส่วนคนนี้หยิบเป็นตีนตุ๊กแกเลยครับช็อปมันแบบนี้นะครับ ต้องไปตามดูกันเลยนะครับว่าใน The One เนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดอะไรอยู่
เอาไว้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเวลาอะไรเฮ้ยผมยังไม่ครบเลยเนี่ย5 ชิ้นบอกผมหมดเวลาดูแลตัวเองแค่นี้แล้วกันผมก็ดูแลความสุขของผม ด้วยเช่นกัน เอ้ย เรา self checkout ก็ได้เลยว่ะ
บอกให้
ที่ได้อะไรมาบ้างได้พวกแปรงสีฟัน สบู่ยาสีฟันครีมกันแดด แล้วก็ที่บำรุงผม
836 บาทจ่ายเลย
มือถือ
จ่ายตังค์ไปแล้วไปหาเขาดีกว่าเราจ่ายตังค์ไปแล้วเรียบร้อยมันฝรั่งทอดโอ้โหมันคลีนไหมล่ะพ่อ
ผมดูแลความบันเทิงให้ความสุขกับผม
ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าผมชนะไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ mission ที่ 2ตึ้ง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 
โอ้โห เรียบร้อย
เอาถ้าพร้อมแล้วกติกามา
มา
Mission ที่ 3 Super Sport Lover ช็อปสะสมครบ 5,000 บาทขึ้นไปใน 1 บิลภายในเวลา 3 นาที ใครช็อปเสร็จก่อนได้รับ reward
แต่เดี๋ยวก่อนฮะ เราจะช็อปแบบธรรมดาไม่ได้ครับผม
เดินดีๆไม่สนุกมาเดินตีนกบกันดีกว่า ใช้ตีนกบเนี่ยสวมใส่แล้วก็เข้าไปเดินช้อปปิ้งกัน
พร้อมครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ 3 2 1ไปครับ
นี่เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็ต้องใส่รองเท้ากันละครับนี่
กี่ไปเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ส่วนคุณป๊อกตามมาติดๆเป็นเดินมนุษย์กบจริงๆแล้วครับ หลังจะดอกให้แล้ว
โอ้ย ดีครับ
จะบอกเขาดีไหมครับว่าเนี่ยว่านี่คือลูกชายเจ้าของห้าง
พี่มีอะไรเกือบราคาเกือบ 5,000 มั้งเนี่ย
อย่าถามอย่าถาม
หยิบไปเรื่อยแล้วตอนนี้ โอ้โหซื้อกระเป๋าเยอะซะด้วยเฮ้ยโอ้โห
ไปละ
นี่
ถึงเปล่าคุณอ่ะคุณรู้เปล่า 9,000 ใบเดียวจบเลย
โอ้ยเกินเยอะอ่ะ
โอ้โห
ของผมเท่าไหร่นะครับ ว่าไง
แต่ว่าฉันมาถึงตรงนี้ก่อน
ฮะ
เอาไม่เป็นไรฮะถือว่าทั้งคู่นี่ได้5,000เกินถือว่าถึงยอดเราก็ให้เป็นเสมอไปแล้วกันนะครับผม
เสมอ
อยากจะบอกว่าผมเนี่ยเห็นเขาอินกันช่วงนี้แคมปิ้งผมเลยอยากจะไปแคมปิ้งกับเขาบ้างใบเดียว
แคมปิ้งอะไรนางไม่เคยเลยไอ้พวกแบบ adventure อะไรขนาดนี้ไม่เคยเลยในชีวิตอยู่ดีๆจะมาอยาก
อ้าว
adventure อะไรไอ้ซื้อกระเป๋าให้มีก้าหนึ่งมีย่าหนึ่งเห็นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวนะลูกยังสะพายไม่ได้มั้งที่รัก
เป้นี่ให้น้องสะพายหรือให้น้องเข้าไปอยู่ในนั้นฮะเนี่ย
คือว่าผมไม่ธรรมดาผมมีเยอะมาก
Reward I ก็เยอะมากเพราะว่า
จริงๆอะผมชอบมากเลยผมอยากให้เซ็นทรัลเขาทำอย่างนี้มานานแล้วผมแบบอยากแยกเลขเนี่ยมานานแล้วผมไม่
เธออยากแยกเลขจากพ่อเธอเหรอ
ใช่ผมอยากแยกเลขกับพ่อผมใช่ครับ
เชื่อไหมพ่อมีคะแนนเป็นล้านเพราะว่าทุกคนในบ้านแต่ก่อนใช้
สะสมให้พ่อ
สะสมให้พ่อคนเดียวแล้วพ่อก็จะบอกว่าใช้เบอร์ไหนนี้เลยนะ
ถ้าคุณพร้อมเราไป mission ที่4กันเลย สวัสดีครับ
อ้าวแล้วเดินถอยหลังอ่ะ
อ๋อ
อ้าวเดินถอยหลังดิ นี่
ต้องบอกเลยว่ามาทุกครั้งเนี่ยผมรู้สึกขนลุกทุกครั้งเลยที่มาอยู่ตรงนี้
ชอบใช่ไหมแผนกนี้
ผมอยากรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดอยากที่จะซื้อชุดชั้นในอ่ะอยากจะซื้อแบบไหน
มันมีหลายจุดประสงค์ไปทำงานต้องการปกปิดเพิ่มไซส์
เพิ่มไซส์และจุดประสงค์อะไรอีกครับ
ใช่ จุดประสงค์แบบว่า หลอกล่อ
mission เลย
ท่านมา
mission ที่4
Mission ที่ 4 Lingerie Lover ช็อปสะสมครบ 5,000 บาท ในโซนชุดชั้นในสตรีภายใน 2 นาที
แต่อะไรแน่เลยพูด
สั่งของเลียนแบบมีก้ามีญ่า
ประจับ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 
อ่ะ เผื่อคนดูนึกไม่ออก
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันเอาขึ้นมาหน่อยครับเดี๋ยวนี้ก็จะไปไหนครับนี่ก็จะ อ๋อ นี่ก็จะ อ๋อ
อย่างที่เห็นนะคะวันนี้ ประตูไม่มี
ร้อยไหม
3 2 1ไป
ประจับ
อายอ่ะ
อ่ะประจับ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 
ดูครับ เหมือนมาแกล้งพนักงาน คุณมาร์กี้ฮะ อันนี้มีย่าหรือว่าชาวต่างชาติที่ไม่ถนัดภาษาไทยฮะเนี่ย ก็ถือว่าต้อง
เอ๊ะ
ประจับ
ขอบคุณพนักงานด้วยนะครับ ที่ร่วมติ๊งต้องไปกับพวกเรานะครับโอ้ย
ประจับ
อันนี้นะคะ
ประจับประจับ ประจับ
เป็นพนักงานขายแล้วเจอลูกค้าอย่างนี้ฉันจะตีให้น่องลายเลยทีเดียวคุณ
เออ
เอ็มค่ะ อี
ประเจ็บ
ทั้งหมด7ชิ้นค่ะทั้งหมด7ชิ้น 12,000
โอ้โห มีก้าประแจ๊บกดไป 12,000 เลยเหรอลูก
ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าวันนี้กี้อาจจะไม่ได้แบบว่า reward แต่ว่าเราสามารถสะสมได้ตลอด1เดือนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาสะสมครั้งหน้าแล้วกันไม่เป็นไร
ใช่เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยชนะแน่นอนนะฮะผมบอกแล้วว่าแผนกนี้อย่ามาสู้กับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปอีกสถานีหนึ่งไปสรุปคะแนนกันเลยดีกว่าว่าใครได้แต้มเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนกันเลยดีกว่าเกมที่1เนี่ยผมชนะเพราะฉะนั้นผมได้1แต้มเกมที่ 2 คุณชนะคุณได้1แต้มเกมที่3เราเสมอกันเพราะฉะนั้นเป็น1ครึ่ง
เกมที่2 ฉันชนะ
มันมีการนับคะแนนแบบนี้ด้วยเหรอครับ
1 ครึ่งส่วนเกมสุดท้ายผมชนะเพราะฉะนั้นผมได้ 2 ครึ่งเพราะฉะนั้นผมชนะ
1.5 เนี่ย
ไม่ได้
2.5 ต่อ 1.5 ผมเป็นผู้ชนะ
ก่อนหน้านี้เหมือนพี่ฟองไม่เคยชนะเลยเข้าเซ็นทรัลปุ๊บชนะปั๊บอย่างนี้เหรอ
เพราะฉะนั้นเราต้องลงโทษผู้แพ้ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนจะลงโทษนะฮะยังไม่จบครับผมเพราะอะไรครับคุณปิวครับ
เพราะเมื่อกี้สี่ mission เมื่อกี้คือเราซ้อม
ฮะ เมื่อกี้ทั้งหมดสอง เลวมาก
แต่ของจริงจะอยู่ข้างหลังเรา
เมื่อกี้ไม่นับเลย
เฮ้ย
ไม่นับเลย
อะไรเลย น้ำตาไหลเลยใช่ไหม
เพราะของจริงเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับเกมเลยแข่งกับรายการแข่งกับ
ฉันทำไปเพื่ออะไร
จากที่ทำกับเราเมื่อกี้นี้ยังไม่พออีกเหรอ
รายการ
ไม่อันนั้นเกี่ยวซ้อม
นี่แหละครับกติกาอีกอันหนึ่งกติกาจ้าเอนั่นเอง
เราต้องด้วยกันแล้วนะ
เออ
3 2 1ไป
สวัสดีครับผมพี่ครับมานี่เลยครับ
อันนั้นแม็กอันนั้น
พี่มาช่วยผมเอานี่แม็กนี่แม็กเอาเฮ้ย foundation อยู่ไหน
อันนี้ของยูอันนี้ของยู
เขียนคิ้วเหรอ
ใช่
ลิป
ลิปฉันหยิบมาแล้ว primer
พี่ครับ primer อยู่ที่ไหนอะครับ
อันนี้ค่ะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วได้แล้ว
ครบเหรอ
โอเคจะหยุดเวลา
กติกาจ๊ะเอ๋คือ
คือ
นี่นะครับกติกาจ้าเอ๋คนแรกที่เดินเข้าช็อปบ๊อบบี้บราวน์ก้าวเท้าขวาก่อนแพ้ทั้งท
โอีเคซึ่งคนนั้นก็คือคุณมากกี้นะครับ
ม
ฉันก้าวเท้าขวาเหรอ
ใช่ครับผม
แต่ฉันก้าวเท้าขวาจิกชัวร์หรือเปล่า
พี่มาช่วยผมเอานี่แม็กนี่แม็กเอาเฮ้ย
ก้าวเข้าไปก้าวขวาเข้าไปจั๊วเต็มข้อครับคุณผู้ชม
ที่รัก ไม่แล้วทุกครั้งที่เวลาฉันขอจ้าเอ๋กติกาจ้าเอ๋มันไม่มีว่ะ
พี่บอกก้าวซ้ายเลยนะแต่นู่นเข้าผิดร้าน
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยผมเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
ผมปลาบปลื้มมากกับ mission ทั้งหลายเลยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะเล่น mission สนุกๆแบบนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปที่แอป The One นะฮะในนั้นเนี่ยจะมีโอ้โห mission เต็มไปหมดให้เลือกให้
ใช่
enjoy แน่นอน
มี mission Shopping Champion ด้วยก็คือช็อปสะสมในเครือของเซ็นทรัลนะคะ ครบ 30,000 บาท
ครับ
ภายใน 31 ตุลาคมนี้เนี่ยก็จะได้คูปองเงินสดร่วม 3,000 บาทเลย
Central World ก็มี mission เช่นกันก็คือ Central World Champion ครับ
ใช่ก็คือช็อปสะสมที่ร้านค้าในเครือของเซ็นทรัลใน central world นะคะ ครบ 10,000 บาทภายใน
ครับ
31 ตุลาคมนี้เหมือนกันก็จะได้รับคะแนนเดอะวัน 5,000 คะแนนโอ้
ทีมงานผมเนี่ยจะให้ผมสองคนเนี่ยทำอะไรกันทำอะไรเนี่ยคิดถึงอนาคตด้วยนะจ๊ะใช่
แล้วโบนัสอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ใช่
ถึงเวลาของบทลงโทษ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 แล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ดูซิว่าจะโดนอะไรอ้าวเกี้ยวจัดไป
เสียงอะไรวะ สวัสดีครับใครครับ
ได้ยินป่ะ
อย่าเปรี้ยวให้มันมากนะ
ดีว่าคุณป๊อกกับคุณมากกี้นะครับจะต้องกระโดดตบกลางห้าง 20 ครั้งนะครับต้องนับเสียงดังนิดหนึ่งนะฮะคนหนึ่งพูดประแจ๊บอีกคนหนึ่งพูดอี้ให้ครบ 20 ครั้งแล้วก็ถึงกลับบ้านได้นะครับ นิดนึงนะครับน้องๆนานๆทีครับน้องๆตรงนี้ได้เลยครับ
เลวมาก
โอเค
ครับ
เดี๋ยวประชุมกันอาทิตย์หน้าเจอกัน
นะครับ
เอาเลยนะครับ
โชคดีครับน้องๆ
มากเลยนะที่โบนัสไม่เอาอ่ะปีนี้
โอ้โห
จับ ประจับ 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 จับ
อย่าอู้นะครับน้องๆรักสุขภาพก็ดีอย่างนี้นะครับ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องป๊อกกี้ on the run ด้วยนะครับน้องๆไปแล้วครับ